แพร่กันอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับกับการดูแลเรื่องของราคาสินค้าต่างๆครับคณะทำงานฝ่ายตรวจสอบฉลากสินค้าและควบคุมฉลากลงพื้นที่ให้คำแนะนำร้านค้าในงานฤดูหนาวและงานวันเด็กจังหวัดแพร่นะครับเน้นย้ำให้ทุกร้านต้องติดป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ครับพร้อมด้วยคณะทำงานฝ่ายตรวจสอบสลากสินค้าที่ควบคุมสลากนำส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ให้คำแนะนำแก่ร้านค้าในงานฤดูหนาวและงานวันเด็กจังหวัดแพร่ประจำปี 2567 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-15 มกราคมที่ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ GMS ตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับเพื่อป้องกันร้านค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าและป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบทางด้านราคาโดยต้องติดป้ายแสดงราคาหรือติดราคาให้ชัดเจนด้วยครับ
จากการสำรวจร้านค้าทั่วบริเวณงานพบว่ามีร้านค้าบางร้านไม่ได้ติดป้ายแสดงราคาค่ะทางเจ้าหน้าที่จึงได้ตักเตือนและให้คำแนะนำพร้อมเน้นย้ำให้ทุกร้านต้องติดป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนครบถ้วนหากพบว่าร้านใดยังไม่ดำเนินการแก้ไขจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและค่าบริการพุทธศักราช 2542 ตามมาตรา 28 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาททั้งนี้นะคะหากประชาชนพบเห็นผู้ประกอบการใดฝ่าฝืนและเอาเปรียบผู้บริโภคสามารถโทรไปแจ้งได้เลยนะคะที่สายด่วน 1569 หมายเลขนี้เลยค่ะ
ครับ
1569 จริงๆแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีกฎทุกอย่างออกมาชัดเจนมีกฎหมายด้วยและการดำเนินงานของทางเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะเด็ดขาด
ครับ รัดกุมนะอันนี้
ใช่แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คือทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้จะฟันโทษณทีเดียวแต่มีการตักเตือนกันก่อนด้วยเพราะ
ครับ